นี่คือคำแถลงการณ์จากจักรวรรดิกาแล็กติก จากตัวแทนจากจักรวรรดิผมขอประกาศให้ประชาชน ชาวโลก 69 ให้ทราบว่ากองทัพจักรวรรดิได้ปลดปล่อยดวงดาวนี้ และได้ทำการเข้ามาสร้างสันติสุขความมั่นคง และความปลอดภัย มาสู่ประชาชนชาวโลกทุกคน จักรวรรดิได้ทำการต่อสู้ และขับไล่กำจัดกองกำลังทหารโซล่าศัตรูของพวกท่านได้อย่างเบ็ดเสร็จ ตอนนี้ ความปลอดภัยและความมั่นคง จักรวรรดิจะนำมาให้กับพวกท่าน แล้วตอนนี้ขอให้ชาวโลกทุกคนได้ทราบถึงว่าจักรวรรดิของเราจะนำสันติสุขให้กับทุกท่าน หลังจากนี้ขอให้ประชาชนชาวโลกทุกคนทำการเตรียมเงินธนบัตร เปลี่ยนเป็นเงินเครดิตของจักรวรรดิหรือ Imperial Credit ประชาชนทุกท่านสามารถเปลี่ยนเงินตราหรือเงินธนบัตรของพวกท่าน เป็นเงิน Imperial Credit ได้ที่ที่ทำการของจักรวรรดิเพื่อเปลี่ยนสกุลเงิน และทำการลงทะเบียน ID เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนในระบบของจักรวรรดิกาแล็กติกของเรา เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน เนื่องจากดาวดวงนี้ มีสถานที่หลายแห่งที่เกิดสนามรบ และทำให้ผู้คนทั้งหลายชาวโลกทุกคนต้องหลบหนีจากบ้านเกิดของตัวเอง เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ของดาว 69 ทางจักรวรรดิจะจัดหาที่พักอาศัยและเตรียมงานอาชีพให้กับพวกท่าน และทำการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพวกท่านอีกด้วย เพื่อให้พวกท่านได้เห็นว่าจักรวรรดิ ที่มา เพื่อช่วยเหลือพวกท่านนั้น เพื่อมาปลดปล่อยพวกท่านจากการปกครองของสหภาพมิลกี้เวย์ ที่มีการปกครอง ที่ไม่ให้เป็นธรรมต่อประชาชน อย่างพวกท่าน และหลอกลวงประชาชนพวกท่าน กัดกินและสร้างความเสียหายต่อทางเศรษฐกิจ และการปกครองในแต่ละ พื้นที่ และแต่ละหมู่ดาวบ้านเกิดของท่านอีกด้วย จักรวรรดิจึงต้องเข้ามาเพื่อช่วย พวกท่านให้รอดจากเงื้อมือ และจัดการการปกครองของพวกสหภาพมิลกี้เวย์ ทางจักรวรรดิขอประกาศว่า ถ้าหากดาวดวงไหนในระบบมิลกี้เวย์ ที่อยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพมิลกี้เวย์นั้นอยากเข้าร่วมกับจักรวรรดิ ทางเราก็จะเปิดรับพวกท่านเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิและจะเข้าไปช่วยเหลือพวกท่านโดยทันที แต่ถ้าหากดาวดวงไหนคิดเป็นปรปักษ์ต่อจักรวรรดิและคิด ที่จะต่อต้านจักรวรรดิเรา จะจัดการพวกมันให้สิ้นซากโดยเฉพาะกลุ่มกองกำลังโซล่าที่เป็นกองกำลังทหารหลักของสหภาพมิลกี้เวย์ พวกเรา จักรวรรดิกาแล็กติก จะนำพาสันติสุขความมั่นคง และความปลอดภัยมาสู่ระบบกาแล็กซี่นี้ ขอจักรวรรดิจงเจริญ ขอให้จักรวรรดินั้น นำสันติสุขมาสู่ในระบบ ดาวดวงนี้ และในกาแล็กซี่นี้ขอให้จักรวรรดินั้นจงเจริญ